สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนมาแล้วจ้าบอนสีบอนสวยมาชมมาซ้อมมาเบิ่งกันก่อนเด้อพี่ๆจะส่งด่วนจีไปรษณีย์จากค่าจะส่ง1ต้น2ต้น50บาทนะครับ3ต้นจะส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางเด้อสนใจโทร add ไลน์0649310997เดี๋ยวมีแอปเดอร์สาวสวย สวยสุดน้องก้อยรับสายจ้าพี่ๆ234บารมีบอนสวัสดีครับผม พักหนึ่งวันนะพี่เมื่อวานพักหนึ่งวันปลูกไม้ครับพี่ปลูกไม้ไม้น้อยตูเต็มเลยเอาไปอัพใส่ตู้ไว้นะพี่เนาะอ่ะมาครับพี่ มาชมบอนสีสวยๆของเรากันเนาะต้นนี้ชื่อว่าซับปูนผลนะครับผมซับปูนผลใบใหม่ล่าสุดเป็นไงเปิดฮาร์ปครึ่งมาเลยซับปูนผลต้นนี้ครับพี่ขอที่150บาทจากกระถาง6นิ้ว เอาไป150สวยๆใบใหม่เปิดฮาร์ปครึ่งแจมๆนี่เลยต้นโตเด้อนี่เลยซับปูนผล สวยๆ150บาทจ้า มหาราชครับพี่ใบใหม่นี่เลยป้ายสวยแจ่มเลยมหาราช100ขอ100นะพี่ต้นนี้กระถาง 5.5 จ้ะมหาราช100บาทโวเคโน่ สวยๆครับพี่โอ้หลอดใหม่แจ่มโบ๊ะมาเลยเหมือนจะแดงเหลืองนะพี่ไม่รู้มันเหลืองมาไง แดง หลอดใหม่ด่างแน่นอนครับพี่รับประกันความสวยแน่นอนตอนนี้โวเคโน่150บาทจ้าขอ150นะครับผมโวเคโน่ สวยๆจ้ะต้นนี้ ด้านในเป็นสาวนครชัยศรีนะพี่สาวนครชัยศรีต้นนี้ขอ100บาทจ้ะกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ใบใหม่เปิดฮาร์ปครึ่ง สวยๆชมพูแป้นแรนเลยสาวนครชัยศรี100บาทจ้ะ จัดไปมาที่ ต้นนี้เดี๋ยวนะที่ใบก่อน นี่ต้นนี้ครับพี่เพชรพระนครจ้ะเพชรพระนครนี่เลยสวยๆครับพี่แจมต้นนี้ ขอ100บาทจ้ะเพชรพระนคร100บาทต้นนี้ครับพี่ด่างดีครับพี่ไซส์นี้เอาไปเลี้ยงต้อยกันต่อราคาเบาๆจ้ะ100บาท100บาท จัดไปอ่ะ มากันที่ น้องเลของเราหน่อยครับพี่เรกาซี่ครับผมเรกาซี่ครับผมนี่เลยครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยหลอดใหม่มาแล้วกระถาง 5.5 นะพี่นี่เลยจากเรกาซี่550บาทจากต้นที่1ผมขึ้นให้เลือกด้วยต้นนี้ต้นที่1นะครับต้นที่1เนาะนี่เลยหลอดใหม่มาแล้ว เรกาซี่ครับพี่นี่เลยอย่าจ้องกันนานเดี๋ยวจะใจอ่อนหันแน่ต้นที่1นะครับ550เรกาซี่ต้นที่2จากต้นนี้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่เลยสวยไม่แพ้กันเลยครับพี่เรกาซี่550บาทต้นที่2ครับต้นนี้ ต้นที่2เรกาซี่ 5.5 ล้นฟูนะพี่ลงกระถาง8ได้สบายครับไซส์นี้ไม่ต้องห่วง ถัดมาไม้เหลืองของเราหน่อยพี่ เหลืองทองอร่ามแท้แรตำลึงบับเบิลบีครับพี่บับเบิลบีนี่เลยบับเบิลบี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 ครับพี่3B เลย450บาทครับผมกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่บับเบิลบีไม้แรไม้ใหม่ไม้เหลืองมาแรงบับเบิลบีจ้าต้นนี้โตมาบอกเลยว่าสวยจัด ปลัดบอกครับพี่ขนาดปลัด ลาออกยังวนรถกลับมาบอกว่าสวยจัดต้นนี้ สวยจิมจิมเลยต้นนี้ครับพี่ปีศาจแดงจ้าปีศาจแดงกระถาง 5.5 นิ้วหน้าดำแดงสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่ต้นนี้ปีศาจแดง สวยๆ350 บาทครับผมจัดไปครับพี่ขอ35ต้นนี้ สวยจัดหน้าเข้มจริงครับพี่ดำแดงดำแดงปีศาจแดงกระถาง 5.5 ครับพี่ลง8ได้เหมือนกันเนาะไทยนี้ต้นนี้ลง8ได้เหมือนกันด้านในกลับมาที่ไม้เหลืองทองของเราครับพี่นี่เลยจ้ะ เทพพสุธาด่างสวยด่างแจ่มด่างจึ้งด่างทุกใบไม่มีหลุดแม้แต่ใบเดียวใบใหม่ตรงใบตรงกลางนะพี่ใบตรงกลางนะใบใหม่ล่าสุดเนาะ350 บาทจ้ะ เทพพสุธาตัวนี้น้องขอ35ครับพี่สวยจัดสวยจริง350 บาท เทพพสุธานี่เลยจ้าสวยเกินราคาครับพี่สวยขยี้ใจสวยขยี้ใจ เหลืองเหลืองใบกลมกันต่ออุทยานหลวงครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่นี่เลยจ้าใบกลมด่างเหลืองทองหลอดใหม่มาแล้วรับประกันเห็นตั้งแต่รังใบเห็นตั้งแต่รังใบสวยจัมโบ้450จ้ะพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้แจ่มจัดแจ่มจริงอะไรจริงครับพี่ต้นนี้หลอดใหม่กลางผมบอกเลยเออ สวยสวยสวยหลอดใหม่กลางก็สวย มาแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ดีกว่าเพราะว่าเห็นหลอดใหม่แล้วแววดีอนาคตไกลครับพี่พี่เห็นไหมพี่เห็นความหลอดไหม ชมพูหวานออกมาเลยครับพี่300 บาทจ้ะแม่ฟ้าหลวง ไม้สวยๆ ไม้ต้นนี้ ผมจะทำเก็บไว้1ตู้ครับพี่ตอนนี้แยกผ่าไปแล้วนะผ่าไปแล้วครับพี่แต่ยังไม่ได้ปลูกเริ่มทยอยทอยขึ้นคือจะทำแม่ฟ้าหลวงล้วนล้วนๆ1ตู้เต็มๆครับพี่เดี๋ยว ได้ชมความงามกันแน่นอนครับพี่อันนี้ไซส์เป็นรุ่นไซส์รุ่นพี่นะที่ผ่าออกมาก่อนนะพี่เอามาแบ่งครับผม300 บาทจ้ะ แม่ฟ้าหลวงสวยแน่แม่จ๋าต้นนี้นะพี่เนาะด้านในใบหอกดำแดงจ้าใบหอกดำแดงกริดอสูรครับพี่กริดอสูรนี่เลยดำแดงสวยเข้มดุดัน250 บาทจากกระถาง5นิ้วนะครับนี่เลยกริดอสูร ไม้ใหม่ดำแดงสายดุดันครับพี่ และต้นนี้ด่างปลาคาครับพี่ชื่อว่าเจ้าเวียงพิงนะครับผมเจ้าเวียงพิง เจ้าเวียงพิง ชื่อทางเหนือแน่นอนครับพี่ผมเคยฟังเพลงนี้ด้วยอะไรนะ กุหลาบเวียงพิงครับพี่กุหลาบเวียงพิงนี่เลยแต่เป็นแบบว่าเวอร์ชั่น cover นะพี่ที่เอลซิลิกเอามา cover นะกุหลาบเวียงพิงดอกนี้อะไรนะบ่มีเจ้าของใช่ไหมถึงแรกแย้มพอแล้วพอแล้วพอร้องยาวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ร้องยาวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะเจ้าเวียงพิงครับพี่ต้นนี้ปลาคาร์ฟสวยๆกระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้ว200 บาทพอครับพี่200 บาทพอหลอดใหม่มาแล้วเจ้าเวียงพิงจ้า มณีล้อมเพชรต้นนี้ครับพี่นี่เลยหน้าแผงสวยหวานเลยพื้นไม้เขียวด่างขาวชมพูนะครับมณีล้อมเพชร100 บาทจ้ะ100 บาทต้นนี้ขอ101มณีหน้าสวยๆนะครับผมมณีเสร็จแล้วมาเนี่ยพี่หลวงตาหลวงตาหลวงตาเมืองครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดดูด่างดีด่างเยอะด่างสวยหลวงตาเมือง100 บาทจ้ะ100 บาทกระถาง 5.5 นิ้ว และนะคะอันนี้เป็นณเมืองนนแผงนะครับผมเดี๋ยวผมหมุนมาให้ดูปิ้วปิ้วปิ้วนี่จ้ะ100 บาทเช่นกันครับพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงใบใหม่เปิดมาแบบนี้ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่ง สวยเลยจ้า อ่ะเดินเดินเดินโฉบมาทางนี้พอดีนะพี่เดินโฉบมาทางนี้พอดีพอดีเลยเดี๋ยวผมพามาชมครับพี่ อันนี้คือผลงานไม้ตีกลับนะครับพี่ถาดนี้แต่คือมีแค่3ต้นนะ อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นพวกจอมพุทธคุณแล้วก็ไม้ที่ผมปลูกไว้ข้างนอกกระถางสีนะอันนี้คือกระถาง 5.5 และกระถาง6 นิ้วครับพี่เป็นไม้ที่เห็นไหมย้อนแสงมันจะเด้อแสงอ่ะเป็นไม้ที่ตีกลับคือ3ต้นนี้ครับพี่นี่แหละจ้ะ1 2 3เดี๋ยวผมยกออกมานี่นี่นี่คือ3ต้นนี้ครับพี่ไม้ที่ตีกลับถ้าใครดูคลิปผมเมื่อประมาณสัก3วันก่อนนะพี่นี่จ้ะพี่ดู สภาพน้องตอนนี้ครับพี่สภาพน้องตอนนี้ ก็จะเป็น โอ้มองไม่เห็นเขาเดินไหมพี่นะมณีล้อมเพชร แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย มณีมั้งมณีสองแล้วก็อันเนี้ยเป็นอันนั้นครับพี่พรหมฤาษีเนาะแต่แล้วก็แต่ว่ามี2ต้นในกระถางนะพี่ดูสภาพไม้สูงยาวเข่าดีคอโยงเป็นกิโลนะครับพี่ ถ้าพี่ผมว่าผมเชื่อว่าพี่ต้องดูอยู่พี่เกตรัตน์เนาะพี่เกตรัตน์อำเภอละเมจังหวัดชุมพรที่สั่งไม้ผมไปเอออันนี้คือ ผลงานที่พี่สั่งไม้ไปแล้วไม่รับของผมนะครับพี่ดู ไม้ตีกลับมา พี่ดูครับ เสียเบิร์ดไม้ของเขาไม้ก็เขาก็อยู่ของเขาดีๆนะพี่เนาะพี่อย่าเอาเขาไปทรมานเลยถ้าF ไปแล้วไม่รับของนะพี่อันนี้คือกรณีปลายทางนะพี่ปลายทางเนาะปลายทาง คือพี่บอกว่าพี่บอกไปรษณีย์ว่า พี่ไม่ได้สั่งผมถามหน่อยถ้าพี่ไม่ได้สั่งผมจะที่อยู่พี่มาได้ยังไงใช่ไหมเออ เนี่ยพี่ไม้เสียหมดคือ1อาทิตย์ครับพี่1อาทิตย์ที่ น้องอยู่ในกล่องไม่ได้กินน้ำคืออันนี้รวมคือไปทั้งไปทั้งกลับนะพี่มาถึงกลับมาถึงผมอาทิตย์หนึ่งพี่คิดดูแล้วถ้าพี่แบบว่าคิดดูแบบเป็นคนนะพี่อยู่ได้ไหมเป็นคนเรานะอาทิตย์หนึ่งไม่ได้กินน้ำเลยเพราะดินแห้งแล้ว1อาทิตย์เนี่ย พี่ดูแสงก็ไม่ได้เจอน้ำก็ไม่ได้กินกลับมาขายไม่ได้ครับพี่ผมก็ต้องเอามาเลี้ยงไว้นี่ครับพี่อยู่ในกระถางเหลือ สภาพเนี้ยครับพี่ตีเลยเหลือแต่หัวบอด <laughs> เหลือแต่หัวใบหมดแล้ว เนาะฝากไว้ด้วยครับพี่ สำหรับปลายทางนะพี่อย่า F เล่นนะดูเฉยๆก็ได้ไม่ F น้องไม่ว่าเลยอย่าทำกันแบบนี้นะครับผม ไปครับผมไปชมบอนสวยๆของเรากันต่อจ้า เขียวแดงใบมันเงาพญาดำรงราชานุภาพกระถาง 5.5 ครับพี่ต้นนี้100 บาทจ้ะพญาดำรงพญาดำรงพญาดำรง ราชานุภาพนะครับผม100 บาทจ้ะมาต้นนี้โอ้โหสวยแน่แม่จ๋าครับพี่นี่จ้ะมงคล จักรวาลครับพี่สุดสวยสวยสุดๆต้นนี้ด่างจัมโบะใบพี่ดูผมให้ดูใบรองใบนี้ใบรองใบใหม่ล่าสุดครับพี่ นี่เลยฮาร์ปแข่งกันเลย550 บาทจ้ามงคลจักรวาลไม้หน้าสวยจำนวนน้อยหน้าเก็บฝุดๆครับพี่ยิ่งโตยิ่งงามอันนี้ขนาดยังไม่โตเต็มฟอร์มยังงามขนาดนี้ครับพี่แล้วถ้าโตเต็มฟอร์มจะสวยขนาดไหนนะครับผมจัดไปจากตัวนี้มงคลจักรวาลมาที่ด้านนี้ครับผมอันนี้มณีวาสนาไม้ที่หายสาบสูญกับผมไปอีกหนึ่งต้น <laughs> ผ่ามาแล้วไม่รู้ไปไหนหมดครับพี่อ่ะเจอแล้วเจอแล้วได้ขึ้นแล้ว โอ้โหห่างหายไปกี่เดือนเนี่ย3-4 เดือนมั้งเนี่ยพี่มณีวาสนาอ่ะ100 บาทพอครับพี่ด่างดีด่างสวยครับพี่กระดูกแดงเข้มปัดนี่เลยจ้ะแล้วก็มีความด่างมาด่างทุกใบนะ มณีวาสนา100 บาทพอจ้าเล็บมังกรเล็บมังกรมี2ต้นคู่ในกระถางเล็บมังกรด่างนะครับผมเอาไป100 บาทเช่นกันครับพี่งามๆจ้ะงามๆ100เท่านั้นต้นนี้ เทเวศนฤมิต เป็นต้นกำเนิดไม้ผ่าแผงของ เทพเทวฤทธิ์นี่อันนี้คือต้นกำเนิดนะพี่อันนี้คือเทเวศเก่ากว่าเทเวศนฤมิตแล้วก็ผ่าแผงไปเป็นเทพเทวฤทธิ์นี่ โอเคเนาะโอเคเนาะเดี๋ยว reset กันใหม่ต้นนี้คือเทเวศนฤมิตครับพี่100 บาทจ้า100 บาทรอดใหม่มาแล้ว สวยๆจาก9ทับ9ทับลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเพราะเรามี9ทับ100ครับผม9ทับ100ลูกไม้สวยๆเลยอันนี้ด่างปลาคาร์ฟใบกลมหน้าหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ250 บาทจ้านี่เลยลูกไม้ด่างใบกลม ชมพูนี่เลยจ้ะขาวชมพูแล้วก็จะมีอมเหลืองทองนะพี่เนาะตอนโตนะพี่นะแต่นี่ก็เริ่มมาแล้วนะนี่เลยจ้ะนี่พี่เห็นสะโพกไหมเริ่มมาแล้วความเหลืองเริ่มมาแล้ว250 บาทจ้ะลูกไม้ใบกลมชมพูด่างหวานปลาคาร์ฟครับผมต้นนี้ ชื่อว่าพันขุนผาครับพี่ด่างขาวแดง เหลืองทองด่างนี่นะพี่ขาวแดงแล้วก็แดงเหลืองทองนะครับผม300 บาทจ้าพันขุนผาตัวนี้น้องขอ300ไม้ใหม่อยู่เด้อไม้ใหม่อยู่ พันขุนผาครับพี่นี่เลยด่างสวยๆ เทพสายรุ้งครับพี่ต้นนี้ใบใหม่ ใบนี้ด่างฮาร์ปครึ่งเลยเทพสายรุ้งเทพสายรุ้งต้นนี้อ่ะ100 บาทครับพี่100 100 100 100ราคาเอาแบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่ราคาโปรราคาดี100กระถาง 5.5 เทพ สายรุ้งจ้า สวยๆครับต้นนี้จันทรเทพบุตรครับพี่ไม้ป้ายแจ่มๆจากนี่เลยสวยๆไม้น่าเก็บอีกหนึ่งต้นเลยกระถาง6นิ้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วต้นใหญ่ต้นโตเด้อจันทร เทพบุตรต้นนี้ครับพี่250 บาทจ้ะต้องขอ250จันทรเทพบุตรนะครับผม ส่วนต้นนี้สยามนฤมิตวางอยู่ข้างกันครับพี่นี่เลยหน้าทองสวยแหลมแจ่มโบ๊ะ300 บาทจ้ะทองสยาม300 บาทงามๆเด้อต้นนี้ครับพี่นี่ต้นด้านบน เพชรประกายดาวครับพี่ด่างสวยสุดจัด150พอกระถาง6นิ้วครับพี่เพชรประกายดาว150ขาวชมพูเหลืองทองกระดูกชมพูตัดกันสวยๆนะพี่เพชรประกายดาวเหนือดวงจ้าเหนือดวงเหนือดวงกระถาง 5.5 นิ้วร้นๆครับพี่ลง10ได้เลย550 บาทจ้ะเหนือดวงครับพี่เหนือดวง550หลอดใหม่ไม่ต้องพูดถึงผมบอกแล้วว่าแดงตั้งแต่หลังใบครับพี่นี่เลยกลางมาแล้วนิดนึงต้นนี้สวยจัดนี่เลยครับพี่ ประหลัดไม่ได้บอกแต่ผมบอกเองต้นนี้แถมอ่ะ กอเกตกอเกตอันนี้เป็นกอเกตแผงด่างม่วงนะจ๊ะไซส์ใหญ่แม่พันธุ์จ้ะพี่จ๋า ต้นนี้อ่ะหมุนครับพี่หมุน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 นี่เลยกอเกตแผงด่างม่วง450 บาทครับพี่มีด่างม่วงแล้วต้องมีด่างแดงด่างแดงผมก็มีเดี๋ยวผมพาไปดูครับพี่อ่ะต้นนี้กอเกตแผงด่างม่วงนะครับผม450 บาทกระถาง6นิ้วจ้า ต้นนี้ครับพี่เกาะเกตแผงด่างแดงเนาะเมื่อกี้ พาดูด่างม่วงไปแล้วใช่ไหมด่างม่วงไปแล้วต้นนี้จ้าต้นนี้ด่างแดงเลยสวยๆครับพี่นี่เลย450 บาทครับผมกระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้ขอ450เช่นกันครับพี่ เมืองเกาะเกร็ด แผงด่างแดงมีด่างม่วงแล้วต้องมีด่างแดงมีด่างแดงแล้วต้องมีด่างม่วงทำเลือกไม่ได้ยกแพ็คคู่ได้ครับพี่ยกแพ็คคู่ได้ สวยๆจากเมืองเกาะเกร็ดแผง ด่างแดงต้นนี้ครับผมราศีใครที่เกิดราศีมีนบ้างยกมือขึ้นครับพี่แต่ใครที่ไม่ได้เกิดราศีมีนก็เลี้ยงได้นะจ๊ะต้นนี้ราศีมีน150 บาทครับผม ด่างสวยๆกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ราศีมีนจะราศีมีนนี่ใบใหม่ล่าสุดใบใหม่ล่าสุดนะครับผม ราศีมีนมาด้านข้างนี้มีอะไรกันบ้าง เทวา เทวาครับพี่เทวาอภิรักษ์ไซส์นี้ด่างสวยแจ่มจัดครับพี่ต้นนี้นี่ใบใหม่สุดด่างทุกใบนะพี่นี่เลยจ้ะด่างทุกใบไม่มีหลุดเทวาอภิรักษ์โตมาอย่างสวยผมบอกเลยตอนนี้ก็สวยแล้วเพราะว่าน้องเปิดด่างมาแล้วนะครับผม ตอนโตอัดแดด จะพื้นใบดำด่างเหลืองทองเทวาอภิรักษ์ครับพี่ต้นนี้ น้องขอ 1,200 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่เทวา อภิรักษ์ 1,200 บาทสวยๆครับพี่ต้นนี้ครับพี่ ไม่สวยไม่สวยดูเอาดูเอานี้คือตัวอย่างตอนโตให้ดูครับพี่นี่เลยจ้ะเทวา อภิรักษ์สวยแจ่ม แหลมแน่นอนจ้า มณีล้อมเพชรหน้าแพงนะพี่ต้นนี้แต่ต้นเป็นไซส์โตไซส์โตอ่ะต้นนี้น้องขอ150แล้วกันครับพี่150 บาทครับผมมณีล้อมเพชรใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยครับพี่นี่เลยครับพี่ คาสะดือคาสะโพกกันอยู่ใบใหม่ล่าสุดยังพุ่งไม่สุดนะพี่แต่คือด่างสวยเลยมณีล้อมเพชร150จ้ะ รัตนรุ่งเรือง150กระถาง6นิ้วครับพี่อันนี้ไม้ฝ่าแดดช่วงทรหดอดทนสงกรานต์มาได้ครับพี่150 บาท ฟื้นมา สวยเลยรัตนรุ่งเรืองครับพี่สยามนฤมิตครับผมหลอดใหม่มีเลยมาแล้วโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยหลอดใหม่ สวยมากครับพี่สยามนฤมิต750 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้วหลอดใหม่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับพี่ป้ายออกมาเลยนะ นี่เลย เหมาะตั้งแม่ครับพี่ต้นนี้เพราะว่าต้นโตและต้นโตใส่ตั้งแม่สยามนฤมิตนะครับผม อ่ะทิ้งท้ายทิ้งทวนกันท้ายคลิปกันตรงนี้อีกนิดนึงนะพี่ต้นนี้วิมานดินเปิดหน้าสวยๆมาเลยครับพี่วิมานดินวิมานดิน150จากกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่วิมานดินครับผมวิมานดินต้นนี้เปิดหน้าสวยๆมาแล้วต้นหน้าจะไม่เปิดเป็นแบบไหนนี่ครับพี่ต้นนี้แบบนี้หน้ายังไม่เปิดต้นนี้ไม่ขายครับพี่เดี๋ยวจะเอาออกนอกตู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะออกนอกตู้แล้วอันนี้คือไม่เปิดนี่อันนี้คือเปิดด่างนะครับพี่วิมานดิน150 บาทจ้ะ150ลูกไม้ผ่าครับพี่เป็นลูกไม้ด่างเด้อลูกไม้ผ่านี่เลยครับพี่ดำแดงเห็นไหมเห็นความดำไหมพื้นใบออกน้ำตาลอมดำนะพี่แล้วก็ด่างแดงครับเป็นลูกไม้ผ่านะครับผมลูกไม้ผ่าด่างเนาะนี่จ้ะ ต้นนี้250 บาทจ้ะลูกไม้ผ่าดำแดงสวยๆครับพี่ต้นนี้ นี่เลยจ้ะตอนนี้เห็นต้นเดียวนะครับที่ผ่านมาก็ไม่รู้อยู่สายเบิดนะครับผมอ่ะต้นนี้เป็นลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟที่ผมให้ดูผมขึ้นไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมตอนต้นคลิปอะพี่25มั้งใช่ไหมอันนี้ต้นใหญ่เลยไซส์กระถาง 5.5 นิ้วต้นใหญ่ด่างขาวชมพูพี่ดูใบใหม่ใบใหม่ครับพี่นี่เลยเหลืองทองครับพี่ขอบชมพูครับผม นี่เลยลูกไม้ ด่างปลาคาร์ฟไซส์ใหญ่ต้นโตต้นนี้น้องขอ300 บาทครับพี่300 บาทจ้ะต้นนี้สวยแจ่มเลยใบใหม่นี่คือ เหลืองทองอลามเทเรตำลึงครับพี่เรตำลึงมาศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆครับพี่ด่างขาวชมพูใบใหม่เปิดออกเหลืองทองจากศิลาหุ้มทองต้นนี้สวยจัดครับพี่200 บาทจากศิลาหุ้มทอง ด่าง สวยๆครับพี่ใบใหม่บอกเลยว่าสุดจัดสุดทุกใบครับพี่ต้นนี้ สวยๆจ้าศิลาหุ้มทองน้องขอ200แล้วก็มีสีการนะครับผมสีการนะจ๊ะพิเศษแห่สีการจนาพิเศษเจน2สวยๆครับพี่นี่เลยใบกลมด่างชมพูชมพูสวยๆจ้ะ200 บาทครับพี่สีการจนาพิเศษต้นที่1ครับผมขึ้นให้เลือกด้วย 200 บาทต้นที่1สีก้าน200 บาทต้นที่2จ้าใบกลมบล็อกใบกลมบล็อกครับพี่ด่างหน้าหวานๆเลยศิลาไอ้สัตว์ศิลาสีก้านเจน2ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เด้อ200 บาทจ้ะหนึ่งในสยาม200 บาทเช่นกันต้นนี้ครับพี่ด่างสวยเลยครับพี่หนึ่งในสยาม200 บาทหน้าแจ่มๆใครถามหาครับพี่ต้นนี้นะครับนี่เลยจ้ะ สายพระเนตรแต่คือน้องเพิ่งเริ่มกัดสีมานะพี่เอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นกันต่อครับพี่ถ้าหน้าแบบว่าแดงแดงแดงแป๊ดเลยอะผมไม่มีแล้วผมแบ่งออกไปแล้วแล้วก็มีเอาไปผ่าด้วยมีไซส์นี้นะครับแต่คือต้นใหญ่ครับพี่อ่ะนี่เลยผมยกให้ดูเริ่มกัดเม็ดสีแล้วเอาไปเลี้ยงกันต่อ150ครับผมสายพระเนตรนะครับพี่กัดเม็ดสีมาแล้วสะดือนี่แดงแป๊ดมาแล้วครับพี่150ต้นโตเลี้ยงไม่นานครับพี่เดี๋ยวเม็ดแดงก็มา เพชรจอมทองครับพี่เพชรจอมทองจ้าไป100 บาทครับผมเพชรจอมทอง100 บาท100 บาทแล้วก็มีมณีเมฆขลานะครับผมมณี เมฆขลาต้นนี้150 บาทจ้ะมณี เมฆขลานะครับผมสวยๆกันเลยสนใจต้นไหนกิ่งกลาง0649310997โทร add ไลน์ได้เลยชื่อนี้ฝากไว้ด้วยครับพี่234บารมีบอนนี้เลยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเด้ออย่าโทรผิดส่วนนะเจ้าอย่าโทรผิดส่วนนะจ๊ะตอนนี้อ่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม